แล้วก็บทเพลงต่อไปนี้ผมขอมอบให้ ทุกๆคนนะครับที่ครั้งหนึ่งเคยซื่อสัตย์ต่อความรักแต่เรากลับไม่เคยได้รับความรักที่ซื่อสัตย์กลับคืนมาเลยครับ ผม ให้ คำจำกัดความกับบทเพลงนี้สั้นๆที่สามารถเข้าใจง่ายที่สุดนะ นั่นก็คือในตอนนี้ในเวลานี้บุคคลผู้ใดที่เขากำลังไร้ซึ่งความรักล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลผู้ที่ครั้งหนึ่งเคยได้ตั้งใจรักอย่างสุดหัวใจมาก่อนครับ บางคนเคยหันหลังให้คนมากมายเพื่อแลกกับการได้อยู่กับคนแค่คนคนเดียวครับ บางคนเคยทิ้งเส้นทางที่มันงดงามของตัวเองเพื่อแลกกับการได้เดินทางไปอีกเส้นทางหนึ่งที่มีใครสักคนหนึ่งรออยู่ที่นั่น บางคนเคยยอมทำเป็นหูหนวกตาบอดเพื่อได้รักษาใครสักคนหนึ่งให้อยู่ในชีวิตของเขาต่อไปแต่บุคคลเหล่านี้ที่ซื่อสัตย์กับความรักที่จริงจังกับความรักกลับไม่เคยได้รับความรักที่ซื่อสัตย์กลับคืนมาสักครั้งเลยครับ และผมขออนุญาตใช้บทเพลงนี้พูดแทนเพื่อนอีกหลายๆคนที่ตอนนี้เขาไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะครับ บางคนเคยได้เสียเวลามานานหลายปี ก็เพื่อได้มีเวลาให้ใครอีกคน บางคนเคยทั้งรักทั้งทนแค่ได้เคียงข้างคนหนึ่งคน บางคนเคยได้ทิ้งคนมากมายเพื่อแลกกับการได้รังแค่คนคนเดียวแต่บ่อยครั้งเป็นคนที่ถูกทิ้งไว้เพียงลำพัง บางคนเคยได้ทิ้งเส้นทางที่มันงดงาม ก็เพื่อเดินทางไปตามเส้นทางอีกคน บางคนยอมแม้ต้องจำนนเพื่อให้อีกคนนั้นเป็นสุขใจ บางคนเคยซ่อนไว้ในใจเพื่อที่จะยิ้มให้ใครคนหนึ่ง แต่บ่อยครั้งเป็นคนที่ถูกลืมไว้เพียงลำพัง ฉันขอถามหน่อยวันนี้ใช่ไหมมันคือการตอบแทนคนที่จริงใจ คนที่ทุ่มเทเพื่อใครทำไมบ่อยครั้งเป็นผู้ถูกลืมไม่ใช่พวกเขาหรือควรโชคดีที่ได้ความรังที่ดีขึ้นมา แต่บางคนก็ยังคงเสียน้ำตาไปกับการถูกทิ้งลำพัง จนเหมือนเป็นการตอกย้ำว่าถ้าจะรักใครควรคิดก่อน บางคนเคยวาดฝันถึงการที่มีอีกคนอยู่ข้างกาย บางคนเคยเข้มแข็งทั้งที่ในใจอ่อนแอแค่ไหน บางคนเคยไม่พูดอะไรเพื่อที่ได้เป็นผู้ฟังที่ดี บางคนยอมไม่พบเจอใครเพื่อแค่ได้เจอหน้าคนหนึ่งคน แต่บ่อยครั้งเป็นคนที่ถูกทิ้งไว้เพียงลำพัง ฉันขอถามหน่อยวันนี้ใช่ไหมมันคือการตอบแทนคนที่จริงใจ คนที่ทุ่มเทเพื่อใคร ทำไมบ่อยครั้งเป็นผู้ถูกลืมไม่ใช่พวกเขาหรือควรโชคดีที่ได้ความรังที่ดีคืนมา แต่บางคนก็ยังคงเสียน้ำตาไปกับการถูกทิ้งลำพัง จนเหมือนเป็นการตอกย้ำว่าถ้าจะรักใครควรคิดก่อน ขออนุญาตนะครับสิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วจะทำให้ใครบางคนจากคนที่เคยอินกับความรักตอนนี้กลายเป็นคนที่เฉยๆกับความรักนะ มันทำให้คนที่เคย คาดหวังว่าจะมีชีวิตที่ดีกับใครสักคนหนึ่งตอนนี้เขาเลือกที่จะใช้ชีวิตคนเดียวดีกว่านะ บุคคลผู้ใดที่สามารถเนรมิตความสุขให้เราได้ก็คือคนคนเดียวกันที่เขาสามารถพรากความสุขของเราไปได้เช่นกันนะครับ ผมขอ ส่งเพลงนี้ให้เพื่อนของผมทุกคนที่กำลังรู้สึกแบบนี้นะครับ เราอย่าให้ใครสักคนหนึ่งมาพรากสิ่งที่เราเคยมี รอยยิ้มของคนคนหนึ่งที่เคยเกิดขึ้นนะความสุขของคนคนหนึ่งที่เคยเกิดขึ้นนะ ถึง บางครั้งบางทีเราจะโดนขโมยความรักไปแต่ก็ไม่ใช่ว่าเรา จะไม่สามารถมีความรักส่งต่อให้ผู้คนได้นะ บางครั้งเราสามารถที่จะเป็นที่รักของผู้คนต่อไปก็ได้นะจริงๆเพลงนี้เขียนขึ้นมาจากความรู้สึกของน้องชายคนหนึ่งที่ผมไปเจอเขาโดยบังเอิญตอนเดินทางไปที่ดอยแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ เขาบอกว่าเขากำลังจะแต่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่งในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้เองนะสุดท้ายด้วยความสงสัยผมก็เลยถามเขาว่าเอาแล้วคนที่เขารักทำไมไม่ได้เดินทางมาที่ที่นี่ด้วยกันเขาบอกว่าแยกทางกันไปก่อนที่เขาจะเดินทางมาเพียงไม่กี่วันเขาเดินทางมาที่เนี่ยเพื่อจะถามตัวเองเพื่อได้ทบทวนตัวเองว่าเขาควรจะมีชีวิตอยู่ต่อบนโลกใบนี้เพื่ออะไรในเมื่อโลกหนึ่งใบของเขาได้แตกสลายไปเป็นที่เรียบร้อยครับ ใครที่กำลังรู้สึกแบบนี้นะครับถ้าเราจะรักใครต่อไปไม่ได้ช่วยมีชีวิตอยู่ต่อเป็นที่รักของผู้คนอื่นๆก็ได้ลำพังเราสูญเสียคนที่เรารักก็แย่แล้วครับอย่าให้คนที่เขารักเราต้องสูญเสียเราไปอีกคนนะครับเพื่อใครอีกคนครับ ฉันขอถามหน่อยวันนี้ใช่ไหมมันคือการตอบแทนคนที่จริงใจ คนที่ทุ่มเทเพื่อใครทำไมบ่อยครั้งเป็นผู้ถูกลืมไม่ใช่พวกเขาหรือควรโชคดีที่ได้ความรักที่ดีคืนมา แต่บางคนก็ยังคงเสียน้ำตาไปกับการถูกทิ้งลำพัง จนเหมือนเป็นการตอกย้ำว่าถ้าจะรังไกลควรคิดก่อนฉันขอถามหน่อยวันนี้ใช่ไหมมันคือการตอบแทนของผู้ที่จริงใจ คนที่ทุ่มเทเพื่อใครทำไมบ่อยครั้งเป็นผู้ถูกลืมไม่ใช่พวกเขาหรือควรโชคดีที่ได้ความรักที่ดีคืนมา แต่บางคนก็ยังคงเสียน้ำตาไปกับการถูกทิ้งลำพัง จนเหมือนเป็นการตอกย้ำว่าถ้าจะรักใครควรคิดก่อน เพราะว่าบางคนใช้เวลาส่วนนั้นมานานหลายปี จนเหมือนเป็นดังชีวิตของเขาคนนั้นเป็นที่เรียบร้อย เขาทุ่มความรักหมดเลย หมดใจให้ไปโลกหนึ่งใบให้ใครคนหนึ่ง ฝากความหวังความฝันฝากความค่าหนึ่งฝากเอาไว้ที่คนหนึ่งคน แต่แล้วมันก็ถูกโยนทิ้งขว้างไปไกล ก็เลยอยากถามนี่หรือคือการได้มาจากอีกคนผู้ที่ได้ไป ไอ้คนที่คอยใส่ใจทุ่มเทเพื่อใครทำไมต้องกลายเป็นผู้ถูกลืม ฉันแค่เพียงอยากถาม แทนคนอีกหลายที่พูดไม่ออก เพราะเขานั้นโดนทำร้ายเกินกว่าจะไหว ระบายมันมา ฉันเป็นห่วงหนักหนา เลยฝากเป็นเพลงไว้ในอ้อมใจ ไม่ควรมีใครคนไหนที่ถูกทิ้งไว้แต่เพียงผู้เดียว และฉันแค่เป็นห่วงเธอ เลยฝากเป็นเพลงไว้ในอ้อมใจ ไม่ควรมีคนจริงใจที่ถูกทิ้งไว้แต่เพียงผู้เดียว ขอบคุณครับ